สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้พี่โต้งมักเลาะนะครับ มาถึงหน้างานแล้วนะครับ ที่อำเภอเชียงยืนนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ อ่าวันนี้ มาให้กำลังใจอีหลากันนะครับ มาให้กำลังใจศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับ มาฮอดแล้วนะครับ บรรยากาศร้านค้า ร้านค้าร้านขายก็มาตั้งหมดแล้วนะครับ มาตั้งหมดแล้ว ร้านค้า ส้มตำ น้ำปงน้ำปั้นนะครับก็มาเบิดแล้วนะครับ ผมจะพาเขาไปเบิ้ง บริเวณหน้างานนะครับ นี่ครับ บริเวณหน้างานนะครับ กำลังติดตั้งนะครับติดตั้งฉาก ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับกำลังติดตั้ง บ้านล่มครับบ้านล่มให้เด็กน้อยเล่นนะครับ ร้านค้านะครับร้านค้าก็มาเบิดแล้ว ของกินหลายนะครับวันนี้ของกินหลาย ของกินหลายนะครับของกินหลาย นี่นะครับกำลังตั้งจอนะครับกำลังตั้งจอ กำลังตั้งจอ บริเวณงานครับกว้างขวางดีครับ บริเวณเวทีกว้างขวางดี ครับ นี่ครับ ทีมงานอะไรกำลังตั้งเวที อย่างขยันขันแข็งนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ลำโพงก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำโพงก็เรียบร้อยแล้ว
โอ้ คลิปนี้เสียงแล้วเลย พ่อกูไปเอาเบียร์มาเสียงนั่งนึงเลยงูพวกเขากินเนี่ย
จองศาสตร์จะจองไว้เบิดแล้วได้ครับ เพิ่นจองศาสตร์ไว้แล้ว ซุปบ้านเราจองแล้วนะครับเขียนชื่อไว้ นี่นะครับบรรยากาศ พาชมนะครับพาชมบรรยากาศ นี่ครับ ครับ
ว่าน้องเป็น บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาจากผืนครับวันนี้ครับ
พื้น
เจผืนมาจากบ้านไหนครับ
บ้านเรา
ใกล้ๆเนาะบ้านเราเนาะเขียนบ้านเราหลายได้ครับปู่อยูหันน่ะเขียนซื้อไว้อ่ะ มันเขียนซื้อไว้น้ำเด้เนี่ย
อันนี้เมียพยาบาล
เมียพยาบาลเลยเนาะไม่ผู้ใด
อีหยองเบิ่งเขาอีหยอง ไก่มันหลายอีหยองข้างท้อง
อืมย่าน ปูซื้อลำโพงมันสิ
ไป
ดังโพด
ไปเอา
กลางๆครับ
บ้านเนี่ยเอา ไปคือหลายพื้นแท้
นี่หลายพื้นแท้ สวัสดีครับ มาถึงนานยังครับนี่
เพิ่งมาถึงยังไม่นาน
เพิ่งมาถึงอ๋อ ไม่ใช่
สิ่งที่พวกนี้พวกไอ้ไลฟ์สด รถไลฟ์สด
รถไลฟ์สด
มีประมาณ เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผมเร็วครับวันนี้ สนามตั้งสนามตั้งง่ายด้วยเนาะสนามตั้งง่ายด้วย
ที่มันปั๊บได้รถก็วิ่งเข้า
เข้าได้สบายเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลงแค่นี้กันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ